ศรีจอมทอง ครูรู้จักไปไหม พระธาตุศรีจอมทอง ฉันทำหน้านึก วัดนี้อยู่ไกลไปอีกหลายกิโลเมตร ยังไม่ทันได้ตอบ เขาก็พูดต่อ คนเกิดปีชวด ความเชื่อชาวเหนือ พระธาตุศรีจอมทอง เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของครู ไป
มาต่อกันใน อี พี ที่สองนะครับกับ ISUZU TFR คันนี้ที่น้ำแห้งมานะครับเนาะ คันนี้หลังจากเสื้อสูบไปลงกลึงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เสื้อสูบไปลงกลึงมาเรียบร้อยละ คันนี้นะครับที่ปลอกสูบสูบสามมันติดเนาะ คันนี้เสื้อสูบบวมนะครับ ลงกลึงเขาควานไซส์ ศูนย์จุดสองห้า นะครับไซส์ยี่สิบห้ามา เดี๋ยวผมจะพามาดูอะไหล่ที่เปลี่ยนออกกันหน่อยนะครับเนาะ อันนี้ก็ปาดหน้าอันนี้ปาดหน้ามาเยอะนะครับสองเอ่อ ศูนย์จุดสองห้า มิลค่อนข้างเยอะนะครับคันนี้เพราะว่ารถนอกราบแห้งคันนี้เขาวิ่งจนดับนะครับเนาะ ผมพามาดูของเก่ากันครับ อย่างแรกนะครับที่เปลี่ยนออกเหมือนทุกๆคันนะครับก็มีพวกชาร์ปนะครับเนาะ ชาร์ปอกชาร์ปก้านอันนี้ก็เปลี่ยนทิ้งไปตามปกตินะครับเนาะ นี่คือของเก่าที่เปลี่ยนออกนะครับ มาครับต่อกัน อย่างที่สองนะครับคือลูกสูบนะครับ ลูกสูบคันนี้นะครับลูกสูบ สี่ เจ เอ หนึ่ง ที ดี แม็ก ปีกยาวนะครับ รถถ้าเป็นเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นปีกสั้นนะครับแต่ยี่ห้อ เอ อี เนี่ยเขาทำเป็นปีกยาวมาสำหรับรถที่ติดเทอร์โบนะครับเนาะ อันนี้ก็ใส่ด้วยกันได้ครับไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเนาะอันนี้ก็ลูกสูบนะครับ ส่วนปลอกสูบนะครับนี่นี่ liner นะครับ ศูนย์จุดสองห้า มิลคือไซส์ยี่สิบห้านะครับหลังมันจะโตขึ้น ศูนย์จุดสองห้า นะครับเพราะว่าเขาควานเสื้อสูบ ลูกสูบโต เก้าสิบสาม มิลนะครับ ปลอกสูบยี่ห้อ เอ อี ยี่ห้อเนี้ยครับเนี่ย เป็นปลอกที่ผม ใช้มานานละนะครับ แล้วก็ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้ในเชียงใหม่ละนะครับ โรงกลึงเขาก็บอกว่ายี่ห้อนี้ดีที่สุดแข็งนะครับ แต่ว่าปลอกสูบยี่ห้อนี้ก็ค่อนข้างแพงนะครับ ยี่ห้อนี้ก็ค่อนข้างแพงแล้วก็ตอนนี้ของมันขาดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าของจะมาหรือเปล่าอันนี้โรงกลึงเขาก็จัดหามาให้นะครับพอดีร้านอะไหล่มันหมดนะครับเนาะ อันนี้คือปลอกสูบนะครับ ต่อมานะครับก็มี ชับอกชับก้านนะครับนี่ชับก้านเมน ISUZU สี่ เจ เอ หนึ่ง Standard ชับอกชับก้านนะครับแหวนลูกสูบแท้นะครับ แหวนลูกสูบแท้หนึ่งชุดนะครับนี่ ลิง เซตพิชชั่นนะครับอันนี้ก็แหวนลูกสูบแท้หนึ่งชุดนะครับ แล้วมีอะไรอีกอ่าปลั๊กเก็นฝาสูบแท้นะครับ ปะเกนฝาสูบ สี่ เจ เอ หนึ่ง ที เอฟ อาร์ เหล็กนะครับอันนี้ เดี๋ยว รหัสก็รหัสนี้นะครับ Made in Japan นะครับเนาะ ส่วนประเก็นชุดใหญ่นะครับประเก็นชุดใหญ่ อันนี้ก็แท้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนะสติกเกอร์อยู่นี่ ประเก็นชุดใหญ่ ที เอฟ อาร์ สี่ เจ เอ หนึ่ง แท้อันนี้ก็ของแท้นะครับ ก็มีพวกซีล O-ring ต่างๆมาให้นะครับนี่ก็จะไล่เปลี่ยนไปมียางหมวกวาล์วมีแหวนรองหัวฉีดอะไรมาให้หมดนะครับ อันนี้คือส่วนของ ประเก็นฝาสูบแท้กับประเก็นชุดใหญ่แท้นะครับอันดับต่อมาครับน็อตฝาสูบแท้นะครับ โบไซลินเดอร์นะครับ toolbox อันนี้คือน็อตฝาสูบนะสิบแปดตัว ใหม่แท้เบิกศูนย์เหมือนเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับที่จะให้ดูคือไฮไลท์ของคันนี้นะครับที่มีอาการน้ำมันเครื่องเกินนะครับน้ำมันโซล่ารั่วลงแท้งอ่างนะครับนี่ คือแกนปั๊มสึกนะครับเนี่ย สึกเป็นร่อง สึกเป็นร่องอย่างเงี้ยครับ คันนี้ร้านปั๊มเขาจัดการมาให้นะครับเปลี่ยนแกนปั๊มมาหนึ่งตัวแล้วคันเนี้ย มีอาการปั๊มโซล่ารั่วเนาะแล้วก็หัวฉีดพังไปหัวหนึ่งก็ร้านปั๊มเขาก็จัดการซ่อมให้เรียบร้อยละ นะครับหัวฉีดเนี่ย ร้านปั๊มเขาก็เทสล้างอะไรก็ตามฉบับของเขาอะครับเนาะจัดการให้เรียบร้อยละ คันนี้ก็งานก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะไล่ประกอบประกอบไป แล้วมันมีชุดท่อน้ำข้างเครื่องนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่ผมยังไม่ได้เอามาให้ดูนะครับนี่พอดีของมันเยอะนะครับเนี่ย ชุดท่อน้ำข้างเครื่องนะครับ นี่ เสื้อวาล์วน้ำแท้ อี ซู ซู นะครับเนี่ย ก็มีชุดท่อน้ำข้างเครื่องชุดท่อน้ำข้างเครื่อง อี ซู เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับหลายเส้น หลายเส้นหลายสายเดี๋ยวก็จัดการไล่เปลี่ยนให้หมดนะครับ โอเคครับใน อี พี สองก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการไล่ประกอบนะครับส่วนฝาสูบนั้นผมก็ไปแช่น้ำยาล้างเครื่องอยู่นะครับเนาะพอดีคราบโคลนมันเยอะ อันนี้ก็แช่อยู่หลายวันเหมือนกันแล้วก็ได้ขัดทิ้งขัดทิ้งก็ ใสสะอาดเรียบร้อยนะครับโอเคครับงาน อี พี สองก็จะประมาณนี้ครับผม